สวัสดีครับ เดี๋ยวใครที่เข้ามานะครับ like and share ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเฉลย lab ข้อที่สองนะครับ เมื่อวานเฉลย lab ข้อที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเฉลย lab ข้อที่สองนะครับ เมื่อวานเฉลย lab ที่หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดนะครับ jodoi dot com นะครับ lab ครับ lab <coughs> แล้วก็ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เดี๋ยวผมเริ่มดาวน์โหลด lab ก่อนนะครับ ใช้ Packet Tracer เวอร์ชันหกนะครับ ขึ้นไป คนที่เข้ามานะครับ like and share ด้วยนะครับ ฝาก like and share ด้วย จุด lab สองนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ให้ พี ซี ทุกเครื่องติดต่อเซิร์ฟเวอร์ให้ได้ โดยใช้ routing EIGRP AS number หนึ่งร้อย โดยห้ามยุ่งกับ static route ที่มีอยู่เดิมนะครับ password ใช้ว่าใช้ว่า jodoi อ่า ตอนนี้ผมโหลด lab มานะครับเดี๋ยวผมไป Windows Capture หน่อย อ่า เดี๋ยวผมเปิดนะครับ ปุ๊บ โอเค อ่ะทุกคนเปิด lab สองขึ้นมานะครับ lab สองนะครับ จากหน้านี้นะครับ โหลดมาคอยนะครับ ใครเพิ่งเข้ามานะครับ lab สองนะครับ ใช้ อ่า AS number เท่ากับหนึ่งร้อย เป้าหมายคือเครื่องเครื่อง พี ซี ทุกเครื่องนะครับ ติดต่อไปที่เซิร์ฟเวอร์ปลายทางได้ เดี๋ยวผมคงเริ่มทำกันนะครับ อ่า ผมจะเข้าไปที่เราเตอร์ เอช คิว ก่อน ทีนี้โปรอันนี้มันเป็นโปรแกรมไลฟ์สดนะครับ แต่ผมอาจจะช้านิดนึงนะครับ เพราะมันต้องตัดตัดต่อรายการสด ผมต้องใช้ Windows Capture หนึ่งปุ๊บ โอเค อ่า ตอนนี้ผมจะเข้าไปที่ Router เอช คิว นะครับ เอช คิว Router เอช คิว ผมจะตรวจสอบกันว่า Router เอช คิว มี config อะไรบ้าง Password jodoi นะครับ jodoi ผมก็ลอง show running ดู นะครับ ปรากฏว่ามีการ config EIGRP ไว้บางส่วนแล้วนะครับ มี routing ไว้ด้วย routing มีค่า เอ ดี ด้วยนะครับ โจทย์บอกว่าห้ามยุ่งกับค่า default route นะครับ routing EIGRP อันนี้ EIGRP เนี่ยมี config ไว้ อ่ารูปแบบใส่เป็น wildcard mask ด้วยนะครับ แล้วก็ auto summary เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น config แบบง่ายๆให้นะครับ จริงๆ การแก้ไขปัญหาข้อนี้ไม่ได้ระบุนะ แต่ว่าเดี๋ยว config แบบง่ายๆให้ ทีนี้ประเด็นคือ ช่วงปีแล้วเออันนี้ผมดาวน์โหลดถูกตัวหรือเปล่า ขอโทษทีครับ เดี๋ยวรู้สึกผมจะโหลดมาผิดตัวนะครับ เดี๋ยวขอปิดก่อนปิดก่อน ก่อนกดงับใหม่นิดนึง โอเค <coughs> เดี๋ยวกดพร้อมๆกันนะครับ ใครเข้ามา like and share ด้วยนะครับ อ่า ผมจะเข้า Router เอช คิว ใหม่นะครับ เมื่อกี้รู้สึกไปกดตัวเฉลยมา ใครเข้ามาไลค์แชร์ด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเลยนะครับ อ่ามาทำมาพร้อมกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็จะเข้าที่ Router เอช คิว นะครับ Router เอช คิว นะครับ อ่ะผมก็ลองดูว่าการเข้าที่ เอช คิว นะครับ Windows Capture ปุ๊บ โอเค เข้าที่ เอช คิว ก่อน รู้สึกว่ามันจะเพี้ยนเพียนนิดนึงนะ อืม Windows Capture สาม โอเค เอช คิว นะครับ อ่า ผมอยู่ที่ router เอช คิว ก่อน router เอช คิว อันนี้ router ทู ไม่ใช่ router เอช คิว ตัวนี้นะครับ ผมก็ อ่า show running นะครับ อันนี้จะว่าโหลดมาเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ผมโหลดถูกอันหรือเปล่านี่ แบบหนึ่ง จะว่าไม่ได้โยนตัวแบบใหม่ใช่ไหม
ฮะ
ได้โยนแบบใหม่ไหม ไม่ได้โยนใช่ไหม
แบบใหม่คือ
โอเคครับ ต่อนะครับ อ่า ผมโชว์ ไอ พี นะครับ Interface บิป นะครับ ขึ้นเหมือนกันมั้ยนะครับ ถ้าใครไม่ขึ้นก็ดูดีๆนะครับ อ่าอาจต้องใช้ ไอ พี no shutdown ก่อน ผมผมไม่แน่ใจว่าผมมันเพี้ยนหรือเปล่า อ่า ผมจะแก้เรื่อง routing นิดนึงนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ นะครับ อ่า ดู show run ให้ดูก่อน เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนรูปแบบ config แบบง่ายๆนะครับ อ่า ตรง routing ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ โอเค ตรง router เอช คิว เนี่ย มันจะมีนะครับ เอฟ ศูนย์ทับศูนย์ ดูตามรูปภาพก่อน router เอช คิว นะครับ เอช คิว มีสี่ interface นะครับ เอช คิว มีสี่ interface ผมก็ อ่า ได้ดู ไอ พี นะครับ จริงๆเขาก็ประกาศไปถูกกันนะ สี่ อ๋อ สี่ interface มันจะขาดวง มันก็ สองแปดจุดหนึ่ง นะครับ มีวง สองสองสอง รู้สึกจะหายไป network หนึ่ง อ่า ผมเอาแบบง่ายๆ ผม config ใหม่เลยนะครับ no router อี จี อาร์ พี หนึ่งร้อย ออกเลยนะครับ แล้วผมก็ใช้แบบนี้ดู show ไอ พี route นะครับ ผมดู สี่ interface นี้นะครับ อี จี อาร์ พี ออกก่อน ผมก็ประกาศ router อี จี อาร์ พี หนึ่งร้อย no auto sum อะไรครับ แบบง่ายๆ network สามสิบสาม class A ก็ใส่ สามสามจุดศูนย์ จุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ เลยนะครับ สามสาม class A นะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง class A นะครับ หนึ่งเก้าสอง class C จุดหนึ่งจุดศูนย์ นี่ประกาศแบบง่ายๆนะครับ <coughs> แล้วก็ สองสองสอง class C นะครับ โอเคเริ่มอัดมาแล้ว ทำตามนะครับ อันนี้ผมกำลังทำแลบสองของ Jodoi อยู่นะครับ ผมใช้เทคนิคว่าผมไป no แต่ใครไม่ทันก็ไปดูย้อนหลังนะครับ อ่าเทคนิคผมคือผมไปเอาออกนี้เลยนะครับ ดู show ไอ พี แล้ว อี จี พี หนึ่งร้อย ออกก็ผมประกาศใหม่ ประกาศนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมก๊อปใส่ Notepad ให้แล้วกันนะ ผมค่อยโชว์ทีเดียวนะ นะครับ นี่ที่เราเตอร์ เอช คิว ที่ผมทำนะครับไปที่ผมทำ นะครับ ตอนนี้ที่เราเตอร์ เอช คิว เนี่ย ผมโชว์ ไอ พี route ดูใหม่ อ่าก็มีตัวดีขึ้นมาแล้ว นะครับ ผมก็จะไปทำต่อนะครับ ก่อนสวัสดีครับ ผมจะไปทำต่อที่เราเตอร์ บี หนึ่ง เราเตอร์ บี หนึ่ง อ่าผมเข้าเราเตอร์ บี หนึ่ง ก่อน เราเตอร์ บี หนึ่ง อาจจะใช้นิดนะครับ เพราะว่าตัวนี้ จะเข้าเราเตอร์ บี หนึ่ง ต่อปุ๊บนะครับเราเตอร์ บี หนึ่ง ต่อ เราเตอร์ บี หนึ่ง ผมก็ใช้เทคนิคเดียวกันนะครับ เดียวกัน password Jodoi นะครับ enable Jodoi เทคนิคเดียวกันนะครับ ผมโชว์ ไอ พี route ก่อน ตัวนี้มี default route อยู่ นะครับ show running นะครับ ตัวนี้มี default route อ่าตัว ตัวเราเตอร์ตัวทีครับ ฝั่ง บี หนึ่ง นะจะมีวงสองนะครับ วงสอง เราต้องดูว่า เอช คิว เนี่ย เอช คิว รู้จักวงสองหรือยัง ก็มีสอง solution นะครับ ก็ผมเอาง่ายๆ ให้ตัว เราเตอร์ H ไอตัว บี หนึ่ง เนี่ยประกาศ อี จี พี ไปด้วย นะครับ ถ้าเราไม่อยากให้ เอช คิว ทำ static กลับมานะ ผมก็ประกาศนี้นะครับ จะได้แบบง่ายๆ เราเตอร์ อี จี พี หนึ่งร้อย นะครับ Network อ่ะสวัสดีครับ No ตัว sum ก่อน Network สามสิบสาม นะครับ Class A แล้วก็ Network หนึ่งเก้าสอง ครับ C หนึ่งหกแปด จุดสองจุดศูนย์ นะครับ <coughs> มาแล้ว นะครับ อ่าผมทำตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไป อ่าตัวเราเตอร์ศูนย์ตัวเราเตอร์ศูนย์เราเตอร์ศูนย์นะครับ ผมเข้าตัวเราเตอร์ศูนย์ โชว์ ไอ พี route ก่อน อ่า ผมเอา concept เดิมนะครับ เดี๋ยวผมเอา concept เดิม show run ก่อน เดี๋ยวนะครับโทษทีครับ config terminal do show run นะครับ ตัวนี้มีสอง interface นะครับ น่าจะประกาศถูกอยู่แล้ว แต่เพื่อให้ทุกคนเข้าใจ concept นะครับ ผมจะลองเคลียร์ config ดูแล้วกันนะครับ อ่าผมก็ no router E G R P นะครับหนึ่งร้อยออก เราค่อยประกาศใหม่ ประกาศแบบง่ายๆนะครับ router อ่า E G R P หนึ่งร้อย no auto summary นะครับ แล้วก็ประกาศ network เดียวไงนะครับ เนื่องจากว่าอ่ามันเป็น ไอ พี ชุดเดียวกันนะครับ ผมก็ประกาศแบบง่ายๆเลย สอง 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 จุด สอง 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 จุด สอง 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 จุด ศูนย์ นะครับ อ่ะ โชว์ ไอ พี เราดูนะครับ ขึ้นแล้ว ต่อไปจะเป็นเราเตอร์ อาร์ หนึ่ง นะครับเราเตอร์ อาร์ หนึ่ง เราเตอร์ อาร์ หนึ่ง นะครับเราเตอร์ อาร์ หนึ่ง ผมขอสวิตช์นิดนึงเราเตอร์ อาร์ หนึ่ง ปุ๊บเราเตอร์ อาร์ หนึ่ง นะครับ อ่ะเป็นเราเตอร์ ที โอ ที Password Jodoi นะครับ show run เหมือนกัน มี ไอ พี ชุดเดียวกันเดียวนะครับ อ่าผม concept เดียวกันนะครับ config terminal นะครับ do show run ดูประกาศ E G R P เดิมก่อนนะครับ ตัวนี้ประกาศแบบนี้อยู่ แต่ใส่เป็น auto summary อันนี้มันต้อง no auto sum นะครับ ผมก็นะครับ config นะครับ ก็ no router E G R P หนึ่งร้อย นะครับแล้วประกาศใหม่ router E G R P หนึ่งร้อย นะครับ no auto sum ประกาศใน network หนึ่งหนึ่งหนึ่ง class A นะครับ นะครับ อ่า show ไอ พี route มาครับมา โอเคครับ เดี๋ยวตัวต่อไปนะครับ เราเตอร์ ไอ เอส พี เราเตอร์ ไอ เอส พี เราเตอร์ ไอ เอส พี นะครับ ผมก็เหมือนเดิมครับ โอเค เราเตอร์ ไอ เอส พี User jodoi นะครับไปตัวทีครับ password jodoi นะครับ jodoi นะ Show ไอ พี route ขึ้นครบไหมอ่าครบไม่ครบไม่สนใจนะครับ ผมใช้คอนเซปต์เดิมนะครับ show running ดูก่อน อ่าเราเตอร์ ไอ เอส พี เนี่ยมันจะมีนะครับเราเตอร์ ไอ เอส พี นะครับ มีทั้งหมดสาม interface นะครับเราเตอร์ ไอ เอส พี สาม interface ก็มีวง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ สองสองสอง นะครับ หนึ่งหนึ่ง class A สองสอง class C อ่า สองศูนย์สาม class C นะครับ สาม class C ต่อนะครับ <coughs> ผมก็ config terminal เหมือนเดิม โอเค no router อี จี อาร์ พี หนึ่งร้อย ก็ประกาศใหม่นะครับ router อี จี พี หนึ่งร้อย no router summary ประกาศแบบง่ายๆนะครับ ก็เริ่มนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง class A สองสอง class C สองสาม class A ก็ประกาศ network หนึ่งหนึ่ง นะครับ network สองสองสอง สองสอง จุดสองสองสองจุดสองสองสองจุดศูนย์ class C นะครับ แล้วก็ สองศูนย์สามจุดอันนี้ class C นะครับ network ศูนย์ โอเค ครบถ้วนนะครับ อ่ะ show ไอ พี แล้วผมจะดูว่า ไอ เอส พี รู้จักวง หนึ่งสองแปดจุดสองหรือยัง อ่า ไอ เอส พี รู้จักนะครับ เป็น load balancing ด้วยนะครับ โอเค ผมก็กลับไปที่เราเตอร์ บี หนึ่ง นะครับ ไปที่เราเตอร์ บี หนึ่ง เราเตอร์ บี หนึ่ง ว่า บี หนึ่ง รู้จักฝั่ง สองศูนย์สาม หนึ่งห้าห้า ยังนะครับ ผมก็ไป เข้า บี หนึ่ง เข้า บี หนึ่ง เตอร์ บี หนึ่ง นะครับ เราเตอร์ บี หนึ่ง นะครับ บี หนึ่ง จะเป็นเราเตอร์สี่ โชว์ ไอ พี แล้ว <coughs> ผมจะดูว่าตัว บี หนึ่ง เนี่ยรู้จัก วง นะครับ ที่เป็น สองศูนย์สาม หนึ่งห้าห้า หรือยัง โอเค รู้จักกันนะครับ ตอนนี้น่าจะเจอกันหมดแล้ว เพราะนั้นผมจะ test ping เลยนะครับ นะครับ ผมก็จะ test ping กันนะครับ เดี๋ยวผมเข้าที่ พี ซี พี ซี ศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเข้าที่ พี ซี ศูนย์ อ่ะ นะครับ ผมจะเข้าที่ พี ซี ศูนย์ นะครับ ไปที่ Desktop ไปที่ Run นะครับ อ่า พิมพ์ให้ดูนะครับ ไอ พี config ตอนนี้เป็นเบอร์ หนึ่งเก้าสองแปดจุดสองจุดสองศูนย์หนึ่ง นะครับ ต้อง ping ผมต้อง ping ตัว ping นะครับ สองศูนย์สามจุดหนึ่งห้าห้าจุด ห้าสิบ จุดเท่าไหร่ครับ เก้าสิบแปด ต้อง ping ได้นะครับ จะดูว่า ping ได้หรือเปล่า โอเคครับ มาแล้วครับ ได้แล้วครับ สองศูนย์สาม หนึ่งห้าห้า จุดห้าสิบ จุดเก้าสิบแปด อีกเบอร์หนึ่งคือเบอร์เบอร์เก้าสิบเก้านะครับ เดี๋ยวจะดูว่า ping ได้ไหม ต้อง ping ได้ทั้งสองเบอร์นะครับ จุดเก้าสิบเก้าด้วย โจทย์คือให้ client ทุกตัวติดต่อเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ อาจจะช้านิดหนึ่งโอเคได้นะครับ อ่าผมจะเข้าไป พี ซี ตัวที่สองนะครับ พี ซี ตัวที่สอง พี ซี ตัวที่สองเป็น สองศูนย์สอง นะครับอ่าลองดูนะครับว่าจะเข้าได้ไหม เหมือนเดิมครับ ทดสอบ ping ไว้ได้หรือเปล่านะครับ ping ได้หรือเปล่า ไปที่เดสก์ท็อปให้ดูว่าอยู่คนละตัวนะครับ ไอ พี config ตอนนี้เป็นเบอร์ สองศูนย์สอง นะครับ เหมือนเดิมครับ ผมจะลอง ping ว่า ping ได้ไหม อ่ะจะ ping ไปที่ ping สองศูนย์สามจุดหนึ่งห้าห้าจุดห้าสิบ จุดเก้าแปด นะครับ โอเค ping ได้ครับ แล้วก็จุดเก้าสิบเก้า โอเค ping ได้ อืม โอเคนะครับ ก็ผมใช้เทคนิคนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อน นะครับ นี่นะครับ ผมก็ใช้เทคนิคไป no ที่ผมทำนะครับ ผมไป no เราเตอร์ทุกตัวนะครับ ผมไป no ตัวนี้ออกก่อน เราเตอร์ อี จี พี หนึ่งร้อยออกก่อน นะครับของเก่ายังไม่สนใจผมลบทิ้งก่อนนะครับ ผมก็ไป no เราเตอร์ อี จี พี หนึ่งร้อยออกก็ประกาศใหม่โดยประกาศตามคลาสนะครับ ถ้า class A ก็ mark แค่กลุ่มเดียว class B mark สองกลุ่ม class C mark สามกลุ่มนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็น class อ่า class A กับ class C โอเคไหมครับ ก็เฉลยระดับข้อที่สองเรียบร้อยนะครับลองทำดูนะครับ เมื่อวานเฉลยไปข้อที่หนึ่งนะ นี่ข้อที่สองนะครับอ่าในระหว่างนี้ผมอาจให้ทบทวนเรื่อง อี จี พี ให้ดูนิดนึงนะครับนะครับแต่ผมเปิดให้ดูก่อน อันนี้เฉลยระดับ